ถูกบ่อย ถูกหนัก รับกัน 18 ล้าน เขาทำกันแบบนี้ เราเองก็ทำได้ ถูกบ่อย ถูกหนัก รับกันเป็นล้าน กับโชคก้อนโต เขามีเคล็ดลับอะไรดีๆ บ้าง ท่านผู้ฟังคะ ไม่ว่าใครก็ฝันอยากเป็นเศรษฐีพันล้าน เพราะจะได้มีอิสรภาพทางการเงิน มีกินมีใช้ โดยไม่ขัดสน เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้รวยทางลัด ก็คือการถูกหวยรวยโชค แต่ไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ เพราะการซื้อหวยก็คือการเสี่ยงดวง ใครถูกหวยคือโชคดี แต่ก่อนที่จะถูกหวย เราก็ต้องมีบุญก่อน โชคลาภไม่ได้มาแบบลอยมา มันต้องผสมกับบุญที่มี ถึงจะมาได้ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องสะสมบุญบารมี และมีเคล็ดลับดีๆ เพื่อเสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์ รับความเฮง ดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ที่ผ่านมา ที่บ้านหลังหนึ่ง หมู่บ้าน บ้านดงกลาง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านของคุณลุงชัย อายุ 57 ปี หนุ่มใหญ่ดวงเฮง ถูกหวยก้อนโต จำนวนเงิน 18 ล้านบาท หลังจากซื้อจากกองสลากพลัส ตรวจหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง จนพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีในข้ามคืน โดยบรรยากาศที่บ้านของลุงชัย เป็นไปอย่างคึกคัก มีชาวบ้านญาติพี่น้อง เดินทางมารวมแสดงความยินดี และกินเลี้ยงตามประสาชาวบ้าน มีการซื้อเนื้อมาทำลาบและย่างกัน เพื่อรวมแสดงความดีใจ โดยคุณลุงชัย เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า แต่ก่อนตนเองนั้นทำงานเป็นโฟร์แมน บริษัทขุดเจาะน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เพียง1 เดือนเดียวเท่านั้น ส่วนที่มาที่ไปก่อนถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงิน 18 ล้านบาทนั้น ปกติตนเองก็เป็นคนชอบทำบุญ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น เชื่อและศรัทธาในเรื่องกฎแห่งกรรม การทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว ช่วงที่อยู่ต่างประเทศนั้น เราไปทำมาหากิน ก็อยากทำงานได้เงินเยอะๆ อยากกลับเมืองไทยเร็วๆ จึงท่องคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก่อนจะเข้านอนทุกคืนทุกวัน และวันเข้าพรรษาที่ผ่านมา ตนเองก็ได้ไปทำบุญที่วัดอนาลโย ชาวบ้านบ้านดงกลาง ดงสวรรค์ได้ร่วมกันบริจาคเงิน ทำบุญเข้าวัด เนื่องในวันเข้าพรรษา เป็นยอดเงินจำนวน 7,400 บาท หลังออกจากวัด ตนเองก็หาซื้อเลข ปลายเงินทำบุญ คือ 405 จึงเลือกซื้อกับกองสลากพลัส ก็ได้มา 3 ใบ จากนั้นก็ไม่คิดอะไร ไม่คิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง พอช่วงเย็นมีเจ้าหน้าที่กองสลากพลัสโทรมาบอกว่าลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนแรกไม่เชื่อ นึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งช่วงนี้ระบาดมาก ก็บอกเขาไปว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่ามาหลอกกันเลย แต่ปลายสายเขาบอกว่าไม่ได้หลอก คุณลุงชัยถูกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข 620405 เป็นเงิน 18 ล้านบาทจริงๆ ตนเองก็ตกใจแทบช็อก ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินเยอะขนาดนี้ และคิดแวบเข้ามาในหัว ตนเชื่อว่า ตนถูกเพราะ ตนศรัทธา เชื่อมั่น ขยันหมั่นท่องคาถาเงินล้าน ทุกค่ำคืน ประกอบกับการทำบุญอยู่เสมอๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพราะไปบนไว้กับองค์พระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไย เพราะ3 วันก่อน ตนเองไปหาตัวต่อ ใกล้ๆกับองค์พระพุทธรูป3 องค์ ท่านตากแดด ส่วนหลังคาศาลาก็ไม่มี มีแต่เสาเท่านั้น ก็เลยยกมือสาธุพระพุทธ ขอให้ลูกหลาน ถูกรางวัลที่หนึ่ง จะบริจาคเงินสร้างศาลาให้เป็นร่มเย็น จำนวน1 ล้านบาททันที พอถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะทำตามสัญญาจะบริจาคเงิน1 ล้านบาทเพื่อสร้างศาลาให้พระพุทธรูป3 องค์นี้ ในเร็วๆนี้แน่นอน จากนั้นลุงชัยพร้อมด้วยนางกัญจนาภรรยาได้เดินทางไปจุดธูปบอกกล่าวกับพระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไย โดยบอกว่าจะมาสร้างศาลา ในเร็วๆนี้ หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงิน18 ล้านบาท ท่านผู้ฟังคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเลยนะคะ ว่าการทำบุญการสวดท่องคาถาดีๆต่างๆบางคนสวดเพียงคืนเดียวตื่นเช้ามาซื้อก็ไม่พลาดเลยนี่ก็เพราะมีบุญบารมีพร้อม กรรมดีด้านโชคลาภคอยส่งผล แต่บางคนนั้นต้องเก็บสะสมแต้มบุญไปเรื่อยๆท่องบ่อยๆทุกค่ำคืน กับคาถาเรียกเงินคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงมันสวดภาวนาเป็นประจำทุกวันทุกค่ำคืน วันละ9 จบ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำคาถาเงินล้านยิ่งสวดมากยิ่งได้ลาภมาก ตั้งนะโม3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ บูชา9จบ ตัวคาถา ตองวาทั้งหมด ท่านผู้ฟังคะ ว่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ที่มาประวัติของคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวเกี่ยวกับความเป็นมา ของพระคาถาเงินล้านว่า ก่อนมาอยู่ที่วัดท่าซุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบ เงินร้อยก็หายากสำหรับคนทำบุญ ต่อมาท่านก็มาหา ก็บอกว่าคาถาบทนี้นะ ที่เขาทำพระวัดพนัญเชิง องค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐาน และเสกด้วยคาถาบทนี้ มา3 ปี ท่านให้ดูตัวอย่าง วัดพนัญเชิง เงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาอีกปีหนึ่ง กำลังบวงสรวง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้นแหละ มาประมาณครึ่งปี คนมาทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ได้เงินเป็นแสน นี่เห็นชัดนะ แล้วต่อมาอีกปีหนึ่ง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงด้วยคาถาวิรัตโย ต่อมาก็จริงๆ เพราะปี 2527 ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆใจเย็น เวลาว่าไป อย่าไปว่าหวังเอาลาภ คือต้องภาวนาด้วยนะ ถ้าจิตสะอาดมาก ผลก็เกิดเร็ว นี่แหละคือ เสียงบอกกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเคยบอกไว้กับลูกศิษย์ลูกหา ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราได้รวบรวมเคล็ดลับดีๆของคนที่สมหวังกับการถูกหวยมาแนะนำ ส่วนเราเองจะถูกหรือไม่ถูก ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนา นี่ก็อยากให้ท่านได้ลองนำไปทำดู เพื่อมีโชคลาภก้อนโตกันบ้าง เคล็ดลับวิธีสำหรับคนที่ถูกหวยบ่อยๆ ก็สามารถลองนำเคล็ดลับที่ว่านี้ไปลองปฏิบัติกันดูนะคะ ข้อ 1 บ้านสะอาด ที่มาของโชคก้อนโต ฮวงจุ้ยที่ดีของบ้าน คือ บ้านต้องสะอาด สะอ้าน ไม่รกรุงรัง ยุ่งเหยิง เพราะอาจส่งผลถึงคนในบ้านได้ ดังนั้นไม่แปลกที่ความสะอาดจะส่งผลถึงโชคลาภของคนในบ้านด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากร่ำรวย มีโชค มีลาภ เสี่ยงดวงอะไร ก็มีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าคนอื่น นี่คือเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ โดยเฉพาะตามทางเดิน บันได ระเบียงต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่หลายบ้านไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจ จึงทำให้ไม่มีโชค ติดติดขัดขัดในหลายๆเรื่อง อย่าลืมว่าจุดเหล่านี้คือทางเข้าของเงินด้วยเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้รก นอกจากคนจะเดินเข้าเดินออก ลำบากแล้ว เงินก็ไหลเข้ามายากด้วยเช่นกัน ข้อ 2 สีมงคลช่วยดึงดูดเงิน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าสีมีผลจริงๆ กับการใช้ชีวิตประจำวัน สีหนึ่งก็มีความหมายและให้พลังอย่างหนึ่ง และสำหรับพลังแห่งการดึงดูด เงินทองและโชคลาภ สีก็เป็นตัวช่วยที่ดี ที่มีพลังจนนึกไม่ถึงเชียวละ โดยเฉพาะในวันหวยออก ถ้าเป็นไปได้ ต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ หรืออย่างน้อยก็ต้องแลดูสะอาดเรียบร้อย และจะยิ่งเสริมดวงโชคลาภเข้าไปอีก สีเสื้อมงคลช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภพร้อมรับทรัพย์ในวันนี้ได้เช่นกัน ข้อ 3 อย่าเด็ดขาด อย่ายืมเงินคนอื่นเพื่อเสี่ยงโชค น่าจะหลายคนเลยทีเดียวที่เคยยืมเงินคนอื่นซื้อหวย หรือเสี่ยงโชค ไม่มีเงินสดบ้าง ไม่มีเงินเลยบ้าง หรือติดค่าหวยแม่ค้าเลยก็มี บอกไว้ตรงนี้เลยว่า การยืมเงิน หรือเอาเงินคนอื่นมาเสี่ยงโชค โอกาสที่จะถูกรางวัลแทบไม่มีเลย ทางที่ดีคือใช้เงินตัวเองซื้อหวย หรือเสี่ยงโชคจะดีที่สุด ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร หรือติดไว้ก่อนให้วุ่นวาย ไม่มีใครยืมเงินคนอื่นไปซื้อแล้วถูกรางวัล ไม่มีใครยืมเงินหรือขโมยเงินไปเสี่ยงโชคแล้วจะได้เงินกลับมา มันเป็นทางที่ขัดแย้งกันเห็นเห็น อย่าลืมไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ ข้อ 4 เสริมดวงด้วยการทำบุญ ไม่แปลกที่เราจะทำบุญแล้วขอให้ถูกหวยขอให้รวย เรียกว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ได้ แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนขอแล้วได้ ถูกหวยปังปัง แต่บางคนก็ขอแล้วไม่ได้ หรือแทบจะไม่เห็นผลอะไรเลย จริงๆแล้วการทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ กรรมในอดีตชาติที่สะสมกันมา ซึ่งความรวยความจนก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละบุคคล ที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้นถ้าถามว่าการทำบุญในชาตินี้จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับ เส้นทางกรรมที่ทำมาของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆก็คือถ้าเส้นทางกรรมของเรา ไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมได้ในชาตินี้ผลของบุญก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติให้ไปรวยในชาติหน้าแทน เพราะฉะนั้นบุญน่ะทำไปเถอะ จะรวยตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับผลกรรม ที่ทำในชาติที่แล้ว และชาตินี้ประกอบกัน ความจนขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วย ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวยยังไงก็รวย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ ยังไงก็รวยไม่ได้ ถึงจะถูกหวย แต่ก็หายไปในพริบตาอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้ อย่างเหมาะสมแล้ว ท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ ที่ได้นำเคล็ดลับดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ